ครับ
เป็นรันที่สองครับ
ที่แน่ๆ เลาะดามกระบะออกไปแล้ว
คู่พิเศษครับ
นะครับ แล้วก็
รันแรกช่างศร
ยกออกไปเสร็จปุ๊บกระบะ
ชนะไปครับ
ครับ
เดี๋ยวไปดูรันที่สองครับวิ่งสองได้สามครับ
จะม้วนเดียวจบหรือมีการแค่นั้นแหละครับ ถ้ามีรันสามนะ ให้รถไปจอดพักรุ่นหนึ่งครับเราจะมาวิ่งในรหัสสิบก่อนครับนะครับ จะเป็นเพลาลอย
ในรุ่นนี้ก็นะทีก็ต้องขอบคุณสำหรับโตโยต้าไฮลักซ์รีโว่นะครับที่สนับสนุนในรุ่นนี้นะครับ
ใช่ ถูกต้องครับ
อันนี้ช่างก็อตครับแท็ก
จะม้วนเดียวจบ
สองคันครับลากน้ำยาได้เลยครับ
มาดูครับรันนี้
ที่สามครับ
เอาละครับนี่นะครับไปต่อนะครับเป็นต่อนะครับ เรียบร้อยครับช่างศรครับม้วนเดียวจบครับ สิบสามจุดหนึ่งศูนย์เจ็ด กับ สิบสี่จุดสองครับ